ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอนที่นี่ไม่มีส่วยครับนาย คนแต่งเครื่องแบบตำรวจในอดีตถึงปัจจุบันสะท้อนให้เห็นตัวตนของเขาออกมาให้ประชาชนเห็นในหลายบริบทของพฤติกรรม ก็ให้เห็นจากการกระทำของเขาเองนั่นแหละ มันหลุดออกมาให้เห็นเอง ผู้นำในอดีตกรมตำรวจถึงปัจจุบันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยกันปลุกจิตสำนึก เพื่อเป็นตำรวจของประชาชนโดยใช้คำขวัญสะท้อนออกมามากมาย ยกตัวอย่างเช่น ภายใต้ดวงอาทิตย์แห่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ แล้วหยอดคำสุดท้ายไว้หน่อย ไม่มีทางขัดต่อศีลธรรม ยุคพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เปลี่ยนเครื่องแบบจากทหารมาสวมเครื่องแบบตำรวจ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นับตั้งแต่นั้นมาคำขวัญของตำรวจค่อนข้างจะดุดันขึ้นเรื่อยมา ตำรวจมีมาปราบก็ต้องปราบ ไม่ได้ดูเล่ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ช่วยกันคิดกฎหมายใช้ไม่ได้ก็ต้องเลี่ยงเสีย ไม่อย่างนั้นจะมาเป็นตำรวจทำไม ตำรวจต้องใหญ่กว่าโจร นักเลงต้องกลัวตำรวจ ไม่ใช่ตำรวจนั่งกลัวนักเลง เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บ ไม่หวั่นไหวต่อความลำบาก ไม่มักมากในลาภผล บทที่ว่ามางานตำรวจตรวจตาหาความผิด เพื่อพิชิตคนพาลสันดานถอย เพื่อไม่ให้ก่อกรรมขึ้นซ้ำรอย และคอยคุ้มครองผองคนดี กับอีกมากมายหลายวลี ทุกครั้งมีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจของตำรวจทุกปี สุดท้ายคำขวัญที่ติดป้ายเอาไว้หน้าสอนอทั่วประเทศ หลับเถิดปวงประชา ตำรวจกล้าจะคุ้มภัย ในที่สุดก็สั่งปลดป้ายดังกล่าวออกจากสอนอ เพราะมีคนท้วงติง ตั้งแต่ติดป้ายดังกล่าว ชาวบ้านนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะมีโจรมาดักปล้นตอนดึกขนาดนอนหลับ มาถึงยุคพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบตรก็มีคำขวัญจากใจถึงข้าราชการตำรวจ ขอให้ตำรวจทุกนายตั้งใจทำงาน ไม่ต้องมาดูแลผม และผู้บังคับบัญชาทุกคน เอาเวลาไปดูแลพี่น้องประชาชนให้ดี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องในพื้นที่ แม้พูดเหมือนนักการเมืองเป๊ะเลย ว่าแต่เด็กๆจะเชื่อหรือไม่ เอาป้ายมาติดเอาไว้หน้าสอนอ ที่นี่ปลอดส่วย ห้ามเจ้านายทุกท่านรบกวน เพราะเจ้านายส่วนใหญ่นิสัยเสีย รับส่วยจากลูกน้องทุกพื้นที่นั่นแหละครับ เจ้านาย ชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน